SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ ก็สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับรถกระบะนะครับที่ หลุดจองนะครับแล้วก็มีการปรับราคาลงนะครับหลายบาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่ามันมีคันไหนบ้างนะครับที่ปรับราคาลงมาแล้วแล้วน่าสนใจไม่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลยครับสำหรับคันแรกเลยนะครับก็เป็น Mitsubishi Triton นะครับ4ประตูปี 05 นะครับคันนี้จริงๆก็เป็นรถค่อนข้างเดิมนะแต่ว่ามีการกลับสีมานะอันนี้ต้องแบบแจ้ง FC ไว้ก่อนเลยนะครับก็มีการปรับสีมาใหม่นะครับแต่เบื้องต้นตอนที่ผมรีวิวเนี่ยคันนี้ผมจำได้นะครับก็ขับค่อนข้างสนุกนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับภายในสวยนะครับเครื่องก็เดิมๆนะครับก็มีโหลดมาแล้วก็มีแม็กนะครับแต่ยางอาจจะใกล้หมดแล้วนะครับคันนี้เดิมเลยเนี่ยเจ้าของตั้งไว้ 220,000 ตอนนี้ก็ 200,000 ถ้วนๆนะครับปรับมาแล้วเหลือ 200,000 ถ้วนหากใครสนใจอยู่นะครับกระบะ 4 ประตูตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ Mitsubishi Triton โอเคครับสำหรับคันนี้จาก 220,000 นะครับเหลือ 200,000 ถ้วนๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันหรือว่าคันแรกนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับสำหรับคันที่2นะครับก็ยังคงเป็น Mitsubishi Triton อยู่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวแคปนะครับปีประมาณ 0506 นะครับได้ไล่กันกับคันแรกนะคันนี้นะครับเดิมราคา 150,000 บาท นะครับปรับ 20,000 นะครับเหลือ 130,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็ภายในค่อนข้างสวยนะครับรถมีตำหนินิดหน่อยก็คือโหลดมานะครับแล้วก็มีการทำสีแดงประมาณนั้นนะครับนอกนั้นก็เดิมๆไม่ได้มีอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ขับค่อนข้างสนุกเลยนะครับจากที่ลองขับไปนะครับ แม็กยางนะครับสวยอยู่นะครับสำหรับคันนี้เนาะ แม็กก็สวยนะครับยางก็สวยประมาณนี้เลยนะครับหากใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้นะ 130,000 บาท มาดูคันที่3นะครับสำหรับคันที่ 3 นี้นะครับก็จะเป็น Isuzu Highlander นะครับเครื่อง Direct โฉมแรกเนาะเครื่อง 3,000 นะครับจริงๆมี 2 คันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าคันตัว 4 ประตูที่เคยรีวิวไปนะครับเจ้าของก็ขายไปแล้วเนาะก็จะเหลือแค่คันนี้คันเดียวนะครับเป็นตัว Highlander ยกสูงแคปนะครับราคาปรับมาก็นิดหน่อยนะครับเหลืออยู่ที่ 195,000นะครับหากใครสนใจเนาะราคา 195,000ตัวนี้นะครับก็เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับก็ตามสภาพตามที่รีวิวเลยนะครับก็ไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรนะครับอาจจะไม่ได้ใหม่ไม่ได้สวยมากนักนะครับด้วยความเป็นรถบ้านเนาะก็ไม่ได้เก็บทำอะไรมากมายเนาะก็เจ้าของอยากขายก็ตามนี้เลยนะครับตามสภาพเลยนะครับหากใครสนใจเนาะ 195,000 นะครับสำหรับ Highlander นะครับโฉมแรกนะครับสำหรับคันที่4นะครับก็จะเป็น Toyota Vigo นะครับ4ประตูเครื่อง 3,000 นะครับตัว G เนาะเป็นตัวท็อป นะครับคันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นกระแสนิยมนะครับพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า เดิมเลยเนี่ยเจ้าของตั้งใจนะครับ365นะครับแล้วก็มีการติดจองมาประมาณ 2-3 เจ้าแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับราคานะครับจาก265เหลือ255นะครับจนล่าสุดเหลือ250นะครับก็ติดจองอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเอาไม่ได้มารับรถประมาณนั้นเนาะเห็นเจ้าของแจ้งกับผมมาประมาณนั้นนะครับเนื่องจากสภาพการเงินไม่พร้อมเนาะกะว่าจะแบบมาซื้อเงินสดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้มาตามนัดนะครับเจ้าของก็ไม่ได้ยึดมัดจำนะอันนี้คือข้อดีของเขาก็คือคืนมัดจำไปนะครับเพราะว่ามันเลยกำหนดประมาณนั้นนะครับล่าสุดนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับปรับราคาลงมาเหลือ 245,000 ย้ำนะครับ 245,000 ในโฉม วีโก้นะครับโฉมแรกนะครับเครื่อง 3,000 ตัวท็อปเนาะเป็นตัว G นะครับราคานี้เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจอยู่นะ 245,000 บาทนะครับมาดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น D-Max นะครับ SLX ปี 06 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เคยรีวิวไปนานมากเหมือนกันคันนี้ 0506 แถวๆนี้นะครับ จากราคานะครับของเดิมตั้งไว้ 250,000 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือ 230,000 บาทนะครับก็ปรับไป 20,000 นะครับถือว่าปรับค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับคันนี้เนาะจริงๆมันก็เป็นลักษณะรถที่ยอดฮิตอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคันนี้ค่อนข้างเดิมนะภายในค่อนข้างเดิมสวยนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับเบรกเกียร์ทุกอย่างก็โอเคครับเกียร์ออโต้นี้ไม่มี delay เลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยคือถือว่าออกดีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถปีเก่าประมาณนี้นะครับนอกจากความเดิมแล้วนะครับราคาที่ปรับมาก็ถือว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะสำหรับ คันนี้นะครับ SLX 4 ประตูนะครับถือว่าตอบโจทย์อยู่นะสำหรับใครที่มองหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้เอาไปใช้งานเนาะราคา 230,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ก่อนจะไปดูคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็มาดูอีกคันหนึ่งก่อนนะครับก็คือ Toyota Hilux นะครับ Vigo Champ นะครับปี 2013 ตัว E Smart Cab นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยคือราคาเดิมนะครับที่เคยรีวิวไปเนี่ยเจ้าของตั้งไว้ 300,000 นะครับ59,000 บาทนะครับแต่นะครับเจ้าของก็มีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับเหลือ 335,000 บาทนะครับถ้าถามผมราคานี้นะครับ Vigo Champ Smart Cab นะครับปี 2013 ซื้อได้ไหมผมมองว่าซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าราคากลางเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ35 36 บวกลบนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับแต่คันนี้นะครับผมการันตีให้เลยนะครับสีภายนอกเนี่ยเดิมไม่เคยถูกชนนะครับไม่มีรอยอะไรเลยนะครับค่อนข้างใหม่ และเดิมมากๆนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยสวยด้วยใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ใช้งานมาแค่ 200,000 โลเองถือว่าไม่เยอะนะ สำหรับรถกระบะนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ 2.5 สำหรับคันนี้นะ ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็แน่นมากๆนะครับค่อนข้างเดิมเลยมาร์กหลายจุดเดิมโรงงานหมดนะครับค่อนข้างพร้อมใช้งานเนาะก็คือโดยรวมนะครับคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในช่วงล่างเบรกยางโช้คนะครับค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานเกือบ 100% หรือว่าเดิมโรงงานนั่นเองนะครับไม่เดิมแค่อย่างเดียวนะครับคือแม็กยางคือนอกนั้นเนี่ยเดิมทั้งคันนะครับเครื่องเอยอะไรเอยนะครับภายนอกภายในนะครับสวยเดิมนะครับถือว่าราคานี้ซื้อได้นะครับ 335,000 บาทนะครับไม่ได้แพงจนเกินไปเนาะปรับมาจาก 359,000 บาทนะครับก็ปรับอยู่ ปรับโละนะครับปรับลดมาเหลือประมาณ 335,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยได้โทรเข้ามาพูดคุยได้นะฮะสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับที่มีรีวิวไปนะครับในคลิปรถกระบะที่ปรับลดราคานะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปนะครับหรือว่าคันสุดท้ายของคลิปนี้นั่นเองครับมาดูคันสุดท้ายกันเลยนะครับกับเชฟโรเลตตา2ชั้นนะครับในโฉมปี 06 นะครับ 07 แถวๆนี้นะครับ คันนี้นะครับจริงๆเลยเนี่ยเจ้าของราคาเดิมนะฮะเจ้าของตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะ ตั้งไว้ 18.9 แล้วนะในตอนนั้นซึ่งผมมองว่ามันเป็นราคาที่แพงเกินไปนะครับสำหรับผมนะถึงแม้ว่ารถเขาจะเดิมก็จริงนะครับแต่ด้วยปีรุ่นเนี่ยนะครับมันทำให้มันค่อนข้างที่จะ ดูสูงไปนิดนึงนะสำหรับเชฟตา2ชั้นนะราคา 18.9 แต่ตอนนี้นะครับก็มีการปรับลงมาแล้วนิดหน่อยนะครับไม่ได้มากนะฮะก็แต่ว่าก็ถือว่าปรับก็เลยนำมาให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมมันคุ้มไหมนะสำหรับคันนี้ราคาที่ปรับมาเนี่ยรู้สึกจะเหลือประมาณ 17 นะครับถ้วนๆนะครับส่วนตัวผมนะมองว่า มันก็ยังสูงอยู่แต่ก็ยังซื้อได้นะครับเนื่องด้วยนะครับคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเดิมนะครับและใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับอีกทั้งเนี่ยแม็กยางค่อนข้างสวยเลยสำหรับเชฟตา2ชั้นคันนี้โดยรวมถือว่าโอเคนะเครื่องยนต์ดีนะครับช่วงล่างดีเบรกยางโช้คคลัตช์ทุกอย่างโอเคหมดภายในสวยนะครับแต่ติเรื่องเดียวนะครับคันนี้มันไม่ใช่ไฟฟ้าถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมมองว่าซื้อได้แน่ๆนะครับราคา 17 นะสำหรับตา 2 ชั้นแต่พอมันเป็นกระจกธรรมดาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมือหมุนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันก็ยังสูงไปสำหรับผมนะสำหรับราคานี้นะ 17 แต่ก็อีกอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นรถที่ไม่ใช่แบบตลาดขนาดนั้นมันก็เป็นรถกระแสนิยมนะที่มีการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับหรือว่าเอามาแต่งเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับก็ยังได้รับความนิยมอยู่ราคาก็อยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยนะฮะอยู่ประมาณ 17 นะครับบวกลบแต่ว่าคันนี้เนี่ยถามผมนะครับตรงๆเลยจากใจสูงไปหน่อยนะครับแต่ซื้อได้นะครับเนื่องด้วยสภาพนะครับภายนอกใหม่ภายในใหม่เครื่องยนต์ยังแน่นอยู่นะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คดีแม็กสวยประมาณนั้นนะครับราคาจากเดิมนะครับ189นะครับเหลือ 17 ถ้วนๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจอยู่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าซื้อได้ไม่ได้ยังไงนะครับผมก็ทำหน้าที่รีวิวแล้วก็อัปเดตข่าวสารได้ประมาณนี้นะครับหากใครนะครับสนใจนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผมรีวิวเนี่ย คันไหนนะครับที่อยากได้หรือสนใจก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับกับทางช่องตำรารถได้เหมือนเดิมนะครับโทรมาพูดคุยก็ได้หรือจะคอมเมนต์พูดคุยก็ได้เนาะสำหรับรายการรถทั้งหมดนี้นะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับรถกระบะนะครับที่มีการโละหรือว่ามีการปรับราคานั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ